กราบสวัสดีครับ FC ตี้เคารพรักทุกท่านของลุงขี้เมา พรรคขี้เหล้าสามัคคี ใหม่สูงค่า ปี้น้องไต กราบสวัสดีปี้น้อง FC ของลุงขี้เมา พรรคขี้เหล้าสามัคคี ทุกพื้นที่ทุกทั่วมุมโลกนะครับ เนียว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  นี่ครับ ตี้ท่านหันขณะนี้ครับ อะไรเอ่ย ข้าวหลาม บ่ใจ้ครับ มันบ่ใจ้ข้าวหลามครับ ในนี่มันจะมีแมงชนิดหนึ่ง แมลงชนิดหนึ่งอยู่ข้างใน โอ้พระเจ้า หนอนชนิดหนึ่ง สรุปแล้วมันคืออะหยังครับ มันคือแมงอะหยัง หนอนกะอะหยังกะ เฮาไปโบ๊ะผ่อตังในกั๋นเลยนะครับ เนียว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  และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะผ่าดูข้างในว่ามันคือแมงอะหยัง <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้นะฮะ มันถักใยหุ้มหน้ามันไว้นะฮะ หันก่อฮะ มันจะถักใยบางๆ หุ้มหน้ามันไว้นะ เป๋นเหมือนกับว่ามันจะป้องกันตั๋วของมันนะครับ เอาละครับ ได้เวลาพิสูจน์ตี้เฮาจะผ่าแล้วครับ ว่ามันคือแมงอะหยัง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ผ่อเน่อ ผ่อเน่อ ไม่ได้โม้นะครับ ว้าว โอ้ โอ้ ตัวอะไรครับ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย มันก็คือแมงรถด่วนนะครับ บางบ้านเปิ้นก็ฮ้องว่าแมงแน่นะครับ บางบ้านก็ฮ้องว่าแมงแม่ แมงแม่ แมงแน่ แมงรถด่วนนะครับ ปี้น้องตางภาคอีสานเปิ้นฮ้อง เปิ้นเอิ้นว่าแมงอะหยังบ่ฮู้เน่อ ท่านใดทราบก็ปอตั๊กตายปอเม้นเข้ามาได้นะครับ โอ้ มีสามบอก เดี๋ยวลุงจะผ่าผ่อเนาะครับเนาะ โอ้โห นี่ครับ อาหารเมนูชั้นเยี่ยมเลยนะครับ นี่คือเมนูเด็ดเลยนะครับ ว้าว เห็นไหมครับ บอกตี้สอง มันจะมีใยของมันอยู่ตังหน้านี่ <laughs> โอ้โห ตุ้ยขาวโจ๊ะโฟะ ขาวอย่างอีหล้า <laughs> คงจะเอาสองบอกปอละ แหมบอกเก็บไว้หื้ออีหล้า <laughs> อีหล้าน้องเมีย นี่ครับ โอ้โห เยอะแยะเลยครับ และเฮาก็จัดการจี่พริกนะครับ จี่พริกหื้อมันหอมๆ เดี๋ยวจะได้เอาใส่แล้วครับ พริกเรียบร้อย หอมขาวมีไหน ใส่หอมขาวลงไปครับ ตวยด้วยหอมแดงเลยครับ หอมแดงนี่ก็เอาใส่ไปจะอี้เลยครับ เขี่ยไปเขี่ยมา คนสมัยแต่ก่อนบ่าเก่าเปิ้นเอาจ้งเข้าในเตาไฟจะอี้เลยครับ มันหอมหอมครับ ระหว่างนี้เฮาก็ตั้งน้ำหื้อเดือดนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือด เฮาก็เอาอีหล้าน้องเมียไปอาบน้ำหื้อสะอาด โอ้ บ่ใจ้ครับ บ่ใจ้อีหล้าน้องเมีย เฮาก็เอาแมงแน่นี่นะครับ แมงรถด่วนนี่ไปล้างหื้อสะอาด แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะได้เอาลงหม้อนะครับ ต้มหื้อมันสุกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้ง เฮาก็จะได้เอาน้ำมันหมูลงแหมน้อยนึ่ง เอาน้ำมันพืช <laughs> เอาน้ำมันพืชลงแหมน้อยนึ่งนะครับ สูตรใผสูตรมันนะครับ บางคนเปิ้นก็บ่ใส่น้ำมันนะครับ สำหรับลุงนี่ก็เอาใส่น้ำมันแหมน้อย หื้อมันหอมนะครับ นะครับ น้ำแห้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเฮาจะได้ใส่น้ำมันพืชลงไป รับรองว่าหอมอย่างแน่นอนครับ หอมอย่างแก้มอีหล้าน้องเมียเนาะ <laughs> ใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันใค่ลู่นักไปหน่อย มือหนักไปหน่อยครับ จริงๆ น้ำมันต้องน้อยกว่านี้ มันจะโละโอะ เพราะว่าลุงมือหนัก <laughs> พริกจี่หอมจี่แกะเรียบร้อย แมงแน่แมงรถด่วนเฮาก็ลวกหื้อมันสุก ทอดแหมน้อยหื้อมันสุกมันหอมเรียบร้อย ต่อไปก็คือขั้นตอนก๋านต๋ำน้ำพริกแน่ เมนูเด็ดลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับ ลวกผักตวยนะครับ บะเขือเครือ บะเขือบ่าน้อย ลวกผักกับตวย เอาละครับ เฮาจะต๋ำแล้วเน่อ ใส่พริกหอมตี้เกียมไว้ลงไปครับ ใส่ไปเลย ต๋ำพริกต๋ำหอมหื้อละเอียดก่อนนะครับ ต๋อนนี้น้ำพริกละเอียดได้ตี้แล้ว ได้แล้ว แล้วเราก็ใส่รถด่วนขบวนสุดท้ายลงไป ใส่นักๆ เลย บอกหมอกมันเนาะ พริกนี่มันก็เผ็ดบ่ฮ้ายบ่ดีนะครับ ความจริงมันต้องใจ๊พริกน้อยนะครับ ต้องใจ๊พริกเม็ดน้อย แต่ลุงขี้เมาไปกาดไปซื้อพริกน้อยมันบ่มีนะครับ เลยจ๋ำเป๋นต้องเอาพริกหนุ่มเม็ดใหญ่มาใส่แตนนะครับ แมงรถด่วนมันจะมีรสมันเนาะ มันๆ จืดๆ เฮาก็ต้องเติมเกลือเข้าไปครับ บ่ดีใส่นักเน่อนะครับ เดี๋ยวมันจะเก็มนะครับ ถ้าใส่นักนี่เก็ม เป๋นอันตรายต่อสุขภาพ อันตรายต่อไต ลดเก็ม คุมความดัน ป้องกั๋นอัมพฤกษ์อัมพาต ฝากไว้ตวยนะครับ ใส่รสดีแหมน้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่คือน้ำพริกแมงแน่นะครับ บางบ้านเปิ้นก็ฮ้องว่าแมงแม่ บางบ้านก็ว่าแมงแน่ ส่วนมากปี้น้องตางภาคกลางฮ้องว่าแมงรถด่วนนะครับ ท่านใดตี้สนใจ๋นะครับ ไปเซาะซื้อต๋ามกาด <laughs> ในช่วงนี้มีนะครับ แถวบ้านนอกเฮามีอยู่นะครับ น้ำพริกแมงแม่ น้ำพริกแมงแน่ เฮาเอามาทอดนะครับ อันนี้ก็คลุกเกลือแหมน้อยนะครับ เวลาลุงขี้เมากิ๋น ลุงก็จะยุ่มพอกเอ๊ะ มันได้รสชาติทั้งความมันความอร่อยนะครับ จีบกับน้ำพริกผักสด ผักลวกนะครับ ผักนึ่ง นี่มีนี่หมดครับ มาเน่อครับ กิ๋นข้าวตวยกั๋นลำๆ เอฟซีตี้เคารพฮักทุกท่าน ลำแน่ จะใดก็ว่าลำอะ เพราะเยียะคนเดียวกิ๋นคนเดียวเนาะ นี่ครับ เอาละ บรรเลง เหมาะกำแล้วนี่ เฮาต้องจีบน้ำพริก เฮาต้องใส่เป๋นตั๋วจะอี้ตวย เหมาะ มีหน่อตวย หน่อนี่มันจะเปิงนะครับ กับหน่อนี่มันกับน้ำพริกต่อเนาะ น้ำพริกต่อก็ลำ น้ำพริกปู แล้วก็น้ำพริกแมงแน่นี่ ต้องกิ๋นผักนักๆ ครับ ผักนี่มันย่อยง่าย ดีต่อระบบกระเพาะสำหรับวัย สว. เป๋นครั้งแรกของปี๋นี้ ตี้ได้กิ๋นแมงรถด่วน เดี๋ยวแหมสัก 2-3 วันลุงจะขึ้นไปเซาะผ่อบนดอย แต่อันนี้ไปซื้อเปิ้นมา นะ เดี๋ยววันสองวันมีเวลาจะไปเซาะ เซาะคนเดียว แล้วเดี๋ยวจะแหมกำจะเอามาแป๋งเมนูอะหยังหัวเน่อ เหมาะ แป้ง กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋น เอฟซีครับ ลำแน่นอน <laughs> ขอบคุณเอฟซีนะครับ ตี้ติดต๋าม ถ้าอยู่ใก้นี่จะเอิ้นมากิ๋นตวยกั๋นเนาะ ลุงบ่มัก ความจริงก็มักเผ็ดอยู่ แต่ช่วงหลังเป๋นโรคกระเพาะ ก็เลยเพลาๆ ไปหน่อย เบาความเผ็ดลงไปนี่ ต้องเอาอันนี้กีบตวยอี้ เนาะ มัน กับถั่ว กราบขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ตี้ติดต๋ามลำตวย ผ่อคลิปลุงขี้เมามาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยเน่อ คลิปตลก คลิปซอ คลิปเพลง กิ๋นข้าวกั๋นเน่อ จบกั๋นเต้าอี้เนาะ <laughs> อายบ่ใจ้หยังครับ อู้เดี๋ยวจะแก้นเนาะ นะครับ ผ่อวิธีก๋านทำ มาเถิงก๋านกิ๋นละนะครับ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ เสียดายอยู่ใก้กั๋นบ่ฮ้าย จะจวนมากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ